สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ PP FC ทุกท่านนะครับ สินค้าของวันที่ 11 ธันวานะครับ ยามค่ำๆนะครับ ดึกๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมดอกOBOMนะครับ ดอก 18 นิ้วนะครับ 4807 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 9 ดอกนะครับ ดอกตัวนี้ก็จะเป็นดอกสแปมนะครับ ดอก spare นะครับ ขออภัยนะครับ เป็นดอก spare นะครับ ซื้อมาเท่ากันนะครับ เขานะครับ ของไม่ได้ใช้งานนะครับ ของเขาใส่ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ตู้ตัวนี้ก็เปิดไม่กี่ครั้งนะครับ ลูกค้าก็เอามาขายนะครับ ดอกไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับ ไม่ช้ำนะครับ 99% นะครับ ดอกตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมาประมาณดอกละ 1,700 นะครับ ลูกค้าซื้อมานะครับ มาดูสภาพดอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 9 ดอกนะครับ ดอกตัวนี้เป็นดอก 1 ดอกก็แยกนะครับแยก 1 ดอกนะครับ ดอกนะครับแยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็จะตีตาตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่จะเป็นตีตาตัวนี้นะครับนี่ครับตีตาOBOMตัวนี้นะครับ ก็ 4807 นะครับ ถ้า 4808 นะครับ จะเป็น800 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 4807 นะครับ เป็นรุ่นนะครับใหญ่นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ 98 dB นะครับ สภาพนี่ครับ สภาพนะครับ นางฟ้านะครับ บอกไว้เลยนะครับ ว่านางฟ้าจริง ๆ นะครับดูได้นะ ใครไวใครได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 9 ดอกนะครับนี่ครับหน้าดอกนะครับ ไม่มีแทบฝุ่นนะครับ โอ้ เดี๋ยวก็ซื้อมือหนึ่งไปนะครับ1คู่นะครับ1คู่2คู่3คู่4คู่แยกหมดนะครับมันจะเป็น1ดอกนะครับ ก็แยกนะครับ ทั้งหมด1ดอกเสร็จนะครับ เหมือนลูกค้าเหมือนลูกค้าคิวแรกนะครับ หรือคิว2นะครับ หรือคนแรกต้องการ3ดอกนะครับ หรือ พี่ๆต้องการ5ดอกนะครับ ก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็น เศษนะครับ เพราะมันเศษมันเป็นเศษอยู่แล้วนะครับ บางท่านต้องการ3อย่างนี้ นะครับ อีกบางท่านต้องการ5อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางท่านต้องการดอกเดียวก็ได้นะครับ มันเป็นเศษอยู่แล้วครับ ไม่ซีนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เอาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาแจ้งราคานะครับ ผมขายในราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ ต่อดอกนะครับ 1,250 บาท ดอก 99% นะครับ ลูกค้าใช้งานน้อยมากนะครับ นี่ครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ ดูหน้าหมวกนะครับ นี่ครับ นี่ครับงานนะครับฝุ่นนะครับ โอ้นี่ครับหน้าดอก 1,250 บาท มีทั้งหมดอยู่ 9 ดอกนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 739 8945 นะครับราคาดอกละ 1,250 บาทดอก 18 นิ้วนะครับ 1,000 วัตต์ของอบอ้อมรุ่นใหม่นะครับอบ เป็นอบอ้อมรุ่นใหม่นะครับดอกอบอ้อมรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่รุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจะตีตาตรงนี้นะครับแดงๆนะครับอบอ้อมตรงนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับราคาดอกละ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ราคารับเองนะครับราคาไม่รวมส่งนะครับมารับหน้าร้านนะครับมีทั้งหมดอยู่9ดอกนะครับแยกได้นะครับมันจะเป็น3ดอก1ดอกนะครับ5ดอก7ดอกนะครับแยกได้นะครับเพราะมันเป็นเศษอยู่แล้วนะครับก็มาชมได้เลยนะครับสินค้าของวันเสาร์นะครับยามค่ำๆนะครับพรุ่งนี้จะเป็นของวันอาทิตย์นะครับก็ ไม่เหลือไม่รู้จะเหลือกี่ดอกนะครับวันอาทิตย์ลูกค้าก็เยอะนิดนึงนะครับมาร้านก็ โทรย้ำๆนิดนึงนะครับสำหรับ ที่อยู่ ภาคอีสานนะครับ ไม่ได้อยู่ภาคกลางไม่ได้มาร้านก็ย้ำๆนิดนึงนะครับผมก็จะรับสายนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะครับราคาดอกละ 1,250 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับติดต่อทางไลน์ผมก็ได้ไลน์ผมจะเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้า1มือ2นะครับ ตัวนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับ ไม่มีแค่กล่องนะครับถ้ามีแค่กล่องก็เป็นมือหนึ่งเลยนะครับของลูกค้าไม่ได้ใช้งานน้อยนะครับเนี่ยครับ น้อยจริงๆนะครับ สภาพ 99% นะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับซื้อไปได้มือหนึ่งนะครับแต่ราคาแต่ดอกนะครับ แต่ราคาเป็นมือสองนะครับดอกมือหนึ่งนะครับ ดอกมือสองนะครับที่เขาขายกันนะครับเดิมๆรุ่นเก่านะครับ เดิมๆก็ยัง1,100นะครับ1,150นะครับอันนี้1,250นะครับได้รุ่นใหม่ด้วยสภาพสวยนะครับโอ้ไม่ต้องคิดนานนะครับมีทั้งหมดอยู่9ดอกนะครับไม่ต้องคิดนานนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับใครไวใครได้นะครับเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับมีทั้งหมดอยู่9ดอกนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วสั่งผมได้นะครับมือหนึ่งนะครับสั่งผมได้นะครับดอกละ1,600น่าจะประมาณ1,650หรือ1,700นะครับไม่เกินนี้นะครับ แต่ลูกค้านะครับซื้อมาตัวเปิดตัวนะครับอยู่ประมาณ1,700นะครับลูกค้าซื้อมานะครับ แต่ลูกค้านะครับ9ดอกนี้นะครับราคาให้ไปเลยนะครับ 1,250 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามเลยที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้นะครับยามค่ำๆนะครับหรือประมาณเที่ยงๆนะครับลูกค้าไม่มีเจอกันแน่นอนนะครับ power นะครับแสบดากแน่นอนนะครับ เดี๋ยว power ก็ประมาณเครื่องปั่นไฟนะครับ3ตัวนะครับพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ก็จะ รีวิวสินค้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามก็จะได้เห็นสินค้าไปกับเพื่อนนะครับไม่มีดอก15ดอก12 power เยอะแยะนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็จะเป็นคลิปไปนะครับบางทีที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เคยรีวิวไปรวมกันอย่างนี้นะครับ มันก็กลายเป็นแบบว่า ลูกค้าโทรมาสอบถามมันไม่เป็น ขั้นตอนไปก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับก็จะรีวิวเป็นสินค้าเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับช้านะครับแต่รายละเอียดมีทุกอย่างนะครับเหมือนอบอ้อมไปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ1คลิปอย่างนี้ไปนะครับทีละขั้นตอนนะครับ 1,250 บาทนะครับใครไวใครได้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับโอ้สภาพนางฟ้านะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมไว้เจอกันอีกพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม